นี่จะเรียกว่า ทำวิสาขบูชาที่เลื่อนชั้น ที่ก้าวหน้าที่ไกลออกไป จนให้ถึงพระพุทธเจ้าพระองค์จริง ที่ได้ตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ไม่มีจำกัดเขต เนื้อที่หรือเวลา พระพุทธเจ้าชนิดนี้ไม่จำกัดจำกัดเวลา จะเห็นที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ แล้วก็ไม่มีรูปร่างชนิดที่จะบัญญัติลงไปได้ว่ามันมีรูปร่างอย่างไร นี่เป็นธรรมอันละเอียดลึกซึ้งประณีตสุขุมเห็นยาก แต่ก็มีอยู่จริง เดี๋ยวนี้เราจะจะเห็นพระพุทธเจ้าชนิดนั้นกันบ้าง คือพระพุทธเจ้าที่จะอยู่ตลอดไป ไม่เกี่ยวกับเวลา ไม่มีการเกิดขึ้นและดับลงไป ก็จำเป็นจะต้องอาศัย หลักที่ พระองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ไอ้ตัวเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเวลา ไม่ใช่ว่า เวลาไปบังคับมันแต่ว่ามันนั่นแหละจะบังคับเวลา มันบังคับความโง่ของคน ที่รู้สึกว่าเวลานั้นเวลานี้วันคืนเดือนปีอย่างนั้นอย่างนี้ ล้วนแต่เป็นเรื่องของอิทัปปัจจตา ครอบงำอยู่ จึงรู้สึกว่าเกิดขึ้นรู้สึกว่าตั้งอยู่รู้สึกว่าดับไป ไอ้ตัวสิ่งที่มันบังคับ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่มันก็ได้มีอยู่ ท่านเข้าถึงสิ่งนี้แล้วก็จะเข้าถึง ธรรมอันสูงสุด ที่ควรจะสมมติว่าเป็นพระพุทธเจ้าได้จริง ร่างกายของพระพุทธเจ้า คืออะไร ถ้าพระพุทธเจ้าที่มนุษย์สมมติกันว่าเป็นพระพุทธเจ้ามันก็คือดินน้ำลมไฟ หรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกับคนทั้งหลาย แล้วก็ดับไปแล้วเผาไฟแล้ว นี่คือรูปกาย หรือนามกายอย่างชนิดธรรมดาสามัญ หมู่แห่งธาตุหมู่แห่งขันธ์หมู่แห่งอายตนะไอ้หมู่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 นี่คือคำว่ากาย แล้วก็เป็นอย่าง สังขาร คือมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงดับไปในที่สุด นั่นเป็นเพียง รูปกาย ที่มีกายอื่นจากรูปกาย ก็เรียกกันอยู่ว่าธรรมกาย กายแห่งธรรม นี่ก็ยังไม่ ไม่สูงสุดอะไรนะ ถ้ายังเป็นกายอยู่ มันก็ยังเป็นหมู่อยู่ มันก็ยังมีอะไรแตะต้องได้อยู่มีเหตุปัจจัยแตะต้องได้อยู่ แต่ธรรมกายนี่คงจะดีกว่ารูปกายแน่ คือไม่ใช่จิตไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่เนื้อหนังสังขารร่างกาย มันเป็นธรรม แต่โดยเหตุที่ไม่รู้จะพูดกันอย่างไรไปยืมคำว่ากายเข้ามาใช้ คนฟังก็เข้าใจผิดอีกว่ามันเป็นกาย หรือว่าอย่างน้อยมันก็เป็นหมู่ ที่ธรรมะสูงสุดจะมีหลาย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 อันไม่ได้ก็จะเป็นหมู่อย่าง คำว่ากายก็ไม่ได้ ก็จะเป็นเนื้อหนังมีเหตุมีปัจจัย มีอะไรก็ไม่ได้ ก็ต้องคิดถึงความหมายอันพิเศษสำหรับคำว่าธรรมกาย อย่าให้เป็นกายอย่างร่างกายหรืออย่าให้เป็นหมู่ อย่างสิ่งที่มันแบ่งแยกได้ มีปัจจัยเข้าไป แตะต้องได้ นึกถึงไง ธรรมะอันสูงสุด มันไม่ได้มีร่างกายอย่าง คนเรา ถ้าจะเรียกว่าร่างกาย หรือว่าไอ้ธรรมะ สูงสุดนั่นมันมีกายมันก็ต้องเป็นกายอย่างอื่นแน่ เราจึงต้องมีวิธีดูกันอย่างอื่นแล้วเห็นกันอย่างอื่น จะใช้ความรู้ชนิดไหน ของของมนุษย์ ทั่วไป มันก็ไม่มี เพราะความรู้ของมนุษย์มันจะมีแต่รู้จักดูไอ้สิ่งที่เป็นรูปธรรม น่าจะเป็นนามธรรมก็ยังเกี่ยวกับรูปธรรม เป็นนามธรรมชนิดที่เป็นเพียงปฏิกิริยา ของรูปธรรม เช่นดินน้ำลมไฟประชุมกุมกันข้าวอาศัย วิญญาณธาตุ แล้วก็ แสดงออกมาเป็นความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้นี่มันก็ยังเป็นรูปธรรมหรือเนื่องอยู่ในรูปธรรม มีรูปธรรมเป็นวัตถุสำหรับการเห็นหรือการสัมผัสหรือการรู้สึก ให้เหนือไปกว่านี้ให้นอกเหนือไปกว่านี้จะต้องมี การดูกันอย่างอื่นโดยสติปัญญาอย่างอื่น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ธรรมที่เห็นได้เมื่อมีการเห็นปฏิจจสมุปบาท นั่นแหละคือธรรมที่สูงสุดออกไป รวมไอ้ธรรมชนิดที่ไม่มีรูปกายไม่มี อะไร ไปครอบงำหรือแตะต้องได้ จึงขอให้ท่านทั้งหลาย ศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาท ให้รู้ให้เห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วก็จะเห็นธรรม อย่างที่เรียกว่าเห็นธรรมแล้วก็เห็นตถาคต อย่าลืมว่าตถาคตนี้ขอให้ถือความหมาย ที่มันแน่นอนตายตัวลงไปสักทีตามตัวหนังสือนั่นเอง ว่าตถาคือ ความเป็นอย่างนั้นสิ่งที่เป็นอย่างนั้นไม่อาจจะผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น ไม่อาจจะเป็นอย่างอื่น แล้วคตหรือคตะนี่แปลว่าถึงแล้วพูดถึงแล้ว ตถาคตก็แปลว่าพูดถึงแล้วซึ่งตถา นี่อะไรจะถึง เราไม่มีอะไร นอกจากไอ้จิตที่จะรู้สึกอะไรได้ แต่ว่าไอ้จิตที่รู้สึกอะไรได้นั่นมันไม่ใช่อันเดียวกับตถา ตถาคือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไอ้จิตนี่มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เราอาศัยจิตที่เปลี่ยนแปลงนี่ไปถึงสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง อย่าเอาไปทำเป็นสิ่งเดียวกันเสีย แล้วก็เราแยกเอาแต่สิ่งที่ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลง ไอ้จิตนี่มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยไม่เท่าไรมันก็ดับไปตามร่างกาย แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงนั้นเหลืออยู่ นั่นคือธรรม ที่จะต้องเห็นด้วยสติปัญญาลึกซึ้ง ขนาดที่เรียกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท ถ้าเห็นปฏิจจสมุปบาทจริง ก็จะเห็นถึงสิ่งที่ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลง สิ่งที่กำลังไหลไปอย่างด้วยการเปลี่ยนแปลงนี่เป็นปฏิจจสมุปบาท ส่วนที่มันเกิดขึ้น ที่ปฏิจจสมุปบาทที่ เป็นฝ่ายดับลง มันคนละอัน ถ้ากระแสปฏิจจสมุปบาทสิ้นสุดลงดับลงอะไรเหลืออยู่ นั่นคือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง อาศัยความรู้ของปฏิจจสมุปบาทนี้ก็จะพบไอ้สิ่งชนิดนั้น เพราะฉะนั้นการเห็นปฏิจจสมุปบาทอย่างสมบูรณ์นั้นจะทำให้เห็นสิ่งที่ ตรงกันข้ามกับปฏิจจสมุปบาท คือไม่ได้อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น สิ่งนี้คืออะไรก็สิ่งนี้ก็คือความไม่มีแห่งตัวตน เราเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ไม่มีตัวตนเหลืออยู่ให้เห็น จึงเห็นสุญญตา คือเห็นว่างเห็นความว่าง เห็นปฏิจจสมุปบาทถึงที่สุดจริงๆนั้นต้องเห็นความว่าง และความว่างนี่แหละจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงได้ ผู้ใดเห็นใน ความว่างหรือสุญญตาอย่างถูกต้อง ผู้นั้นจะเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง เดี๋ยวนี้พวกนักเลง มันเห็นสุญญตาสำหรับกินเหล้า หรือทำกาเมสุมิจฉาจาร ไอ้นักเลงล่อสุญญตารวมทั้งล่ออาตมาด้วยนั่นนะ เขามีสุญญตาสำหรับกินเหล้าสำหรับทำกาเมสุมิจฉาจารหรือทำความเลวทรามอย่างอื่น พอเมื่อจิตว่างแล้วมันไม่รับผิดชอบอะไรมันทำอะไรตามชอบใจ นั่นมันความว่างของไอ้คนพวกที่จะอ้างสำหรับกินเหล้า สำหรับทำชั่วอย่างอื่น มันคนที่มีจิตว่างอย่างนั้นมันเมาเหล้า หัวราน้ำ ไม่มีสางไปคิดดูไปมองดู ท่านอย่าเอาจิตว่างหรือความว่างชนิดนั้นมาปนกันกับความว่างหรือจิตว่างอย่างของพุทธศาสนา คำว่าว่างนี่มันว่างจากความหมายแห่งตัวตนไม่มีตัวตนไม่มีของตน จิตใดเข้าถึงความจริงอันนี้เรียกว่าจิตว่าง คือจิตที่ไม่รู้จะไปยึดถือเอาอะไรมาเป็นตัวตนหรือของตน จิตว่างชนิดนี้มันไม่กินเหล้า มันไม่หาข้อแก้ตัวสำหรับไปทำเลวทรามอย่างกาเมสุมิจฉาจารเป็นต้น มันผู้เขียนหนังสือพิมพ์ที่ล่อ เรื่องจิตว่างนั่นน่ะมันมีจิตว่างชนิดที่สำหรับกินเหล้าสำหรับทำกาเมสุมิจฉาจารทั้งนั้น ไปหาอ่านดูเถอะมันยังมีอยู่ในหนังสือ นั่นนั่นที่มันเขียนกันอยู่สำหรับล่อจิตว่าง อย่าเอาความว่างชนิดนี้มาเป็นผลของการเห็นปฏิจจสมุปบาทเลย